ว่าไงนะ พวกสภานักเรียนน่ะเหรอ
ก็พวกนั้นพยายามจะแกะกระดาษที่อิชิดะแปะเอาไว้นี่นะ
เฮ้ยเจ้าแว่นติ่งหู นี่นายปกป้องป้ายชมรมเอาไว้ตามที่ฉันขอเหรอเนี่ย
มายัดเยียดหน้าที่ให้แบบเนี้ยจริงๆมันก็รู้สึกว่าน่ารำคาญอยู่นะ แต่ว่าผมเองก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ แต่มัน รู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่สำคัญมากนะครับ
โอ้โอ้
เพราะงั้นแล้วผมขอร้องนะครับได้โปรดอย่าฉีกป้ายชมรมนี้ทิ้งเลยนะครับ แต่มันก็ประหลาดมากนะ ทำไมตอนนั้นฉัน ถึงได้รู้สึกอยากปกป้องมันถึงขนาดนั้นก็ไม่รู้
อ๋อ
อ้าวเป็นอะไรไปเหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก อ๋อฮะ เอ๊ะ หมอนั่น เจ้าพ่อบ้านที่ชื่อมอริส โทษทีนะพอดีนึกได้ว่ามีธุระด่วนนะ ฉันไปก่อนนะชินโก
อะ อิชิดะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ไอ้นี่มัน
ว่าไงนะ นี่พูดเรื่องจริงหรือไง
นี่นายเสียงดังไปแล้วนะ
เงย
แล้วไง
แล้วไงอ่ะ
สรุปก็คือฉันเจอแล้วไปเจอมาจนได้ ประตูแบบเดียวกับที่โครินกับไกยาวเขาใช้เข้าออกนั่นแหละ
อ๋อ
ฮะ
ประตูที่ว่าเนี่ยคือเหมือนกับที่เสาหินนั่นน่ะเหรอ
เออ ไม่ผิดแน่ๆฉันเห็นเจ้าพ่อบ้านบ้านั่นเดินเข้าไปในประตูกับตาเลย
เยี่ยมมันต้องแบบนี้สิพวกเรารีบไปกันเลย เงยรีบไปกันเถอะนะ คิดว่าคุณพี่ชายจะต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ
ประตูบานใหม่งั้นเหรอ
อะไรอ่ะคาใจเรื่องอะไรงั้นเหรอ
พอประตูบานเก่าปิดไปพวกนั้นเลยสร้างบานใหม่ขึ้นมาใช้สินะ
เออ
แบบนั้นมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
หา
คิดว่าปกติแล้วเจ้าพวกนั้นไม่น่าจะยอมให้พวกเราเจอประตูได้ง่ายๆก็แปลว่า
นี่หรือว่าจะเป็นกับดัก อ๋อ
อืม
โถ่ อะไรกันเนี่ย เหมียว จะกับดักหรือเปล่าก็ช่างเถอะน่าขอแค่มีประตูและผ่านเข้าไปได้ก็พอแล้วทีนี้พวกเราก็
ต้องหาคุณพี่ไอจิให้เจอแล้วพากลับมา
นั่นสินะ ถึงนี่จะเป็นกับดัก แต่พวกเราอาจจะไม่มีโอกาสอื่นหลังจากนี้แล้วก็ได้ ไม่ว่าจะมีอะไรรอพวกเราอยู่ แต่ถ้ามันทำให้เข้าใกล้ไอจิขึ้นได้ ฉันก็จะ พวกเราทุกคนก็จะ ก้าวต่อไปโดยไม่ลังเล
ไปพร้อมกันทุกคน
ไปให้ถึงตัวไอจิ ไรที่หนึ่งร้อยแปดสิบประตูสู่แดนศักดิ์สิทธิ์
การ์ดแคปิตอล ที่นี่ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งของไอจิสินะ
เอ๊ะ ทุกคนจะไปข้างนอกกันเหรอครับ
อืม มีเพื่อนคนหนึ่งที่ห่างจากพวกเราไปนาน ก็เลยจะไปรับเขากลับมานะ
เอ๊ะ
แล้วมันอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยเหรอรุ่นพี่
เออแต่ข้างล่างนี่มันวกวนอย่างกับเขาวงกตเลยอะ
ฉันจัดการเองเวลาแบบนี้ให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะนะถ้าตามที่อิชิดะบอกเมื่อกี้นี้นะคือทางนี้ ฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องขึ้นเขาหรือว่าออกไปผจญภัยอะขาลุยแบบพวกนายดีจังเลยเนาะฉันอิจฉาจังเลยเพราะฉันมันพวกเด็กในเมือง
โอ้โหสุดยอดรุ่นพี่มีวะที่นี่ละที่นี่ละ
ยอมสู้ฮกเลยนะเนี่ยรุ่นพี่เขารุ่นพี่
นั่นแหละนั่นแหละชมฉันเยอะๆเลย
อยู่ข้างในนี่ละ
นี่น่ะเหรอประตู
เอาเถอะจากนี้จะเจออะไรก็คงไม่ตกใจแล้วล่ะอ้าวนี่รอเดี๋ยวก่อนสิอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ
รู้สึกว่าเจ้าพ่อบ้านนั่นจะทำแบบนี้ ฮะ
ฮะ
หืม เป็นอะไรไปเหรอครับ ตรงนั้นมีอะไรงั้นเหรอ เออไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ เอาเออผู้จัดการชั่วคราวอย่าทำลายข้าวของสิครับ
ฮะ
อ๋อ
ที่นี่มันเออเหมือนวิหารอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อง่ายๆก็คือที่นี่เป็นฐานทัพของศัตรูยังไงล่ะ
ไอจีอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้
เ
ฮะ
ฮะ
ราซาร่า
แล้วก็เจ้าพ่อบ้านด้วย
เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้อะ
พวกคุณมาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน
นี่เจ้าพ่อบ้าน นายชื่อมอเรสสินะ ฉันก็สะกดรอยตามนายไปจนเจอประตูนะสิฝีมือฉันเองละ
ว่าไงนะ
อุ้ย
เจ้าคนไม่ได้เรื่อง ให้ศัตรูเจอแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ยังไงอะ
เออต้องต้องขออภัยจริงๆครับแดนศักดิ์สิทธิ์เหรอเขาใช้ตั้งชื่อดีนี่นะ
ถ้าที่นี่คือฐานทัพของพวกนายแปลว่าไอจิต้องอยู่ที่นี่ด้วยสินะ
อ๋อ
เรื่องนั้นนะผมไม่จำเป็นจะต้องบอกพวกคุณนี่
พอได้แล้วมอริส นายถอยไปก่อน
ครับ
ท่านไอจีอยู่ที่นี่จริงๆนั่นแหละ แต่ต้องไปให้สุดทางเดินนี้ก่อน
เออเออ เออ
อืม ฮะ
ฮะก็แปลว่าไอจิอยู่ที่นี่จริงๆดีละ
ดีละ
แต่ว่าใครจะอย่าให้พวกนายผ่านไปง่ายๆล่ะ ถ้าอยากไปก็ต้องชนะฉันให้ได้ก่อนนะ
อ๋อ
ฮะก็เอาสิฉันจะซัดนายให้คว่ำที่นี่แล้วก็รีบตรงไปหาไอจิเลย
แค่เอาชนะฉันคนเดียวมันยังไม่พอ
ว่ายังไงนะ
ถ้ายังเอาชนะคนทั้งนายทั้งสี่คนได้ไม่ครบ
ท่านเซราครับเรื่องนั้นมันเออ
นอกจากจะไม่ได้พบท่านไอจิ ยังไม่สามารถปลดปล่อยเขาได้ด้วย
เอ๊ะ
หมายความว่ายังไง
ท่านไอจิ ถูกผนึกเอาไว้ในที่แห่งนี้ยังไงล่ะ
ถูกผนึกงั้นเหรอ
และผนึกนั้น ก็เชื่อมโยงอยู่กับพวกเราคนทั้งนายทั้งสี่คน เมื่อพวกเราทั้งสี่ ต่อสู้เด็กการ์ดไฟภายในแดนศักดิ์สิทธิ์และพ่ายแพ้ ผนึกนั้นก็จะถูกปลดปล่อยออกมาทีละส่วน
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
โถ่เว้ย
แล้วทำไม ถึงได้บอกเรื่องนั้นกับพวกเรา
จริงๆมันก็ไม่ทำไมหรอก เพราะถึงจะบอกไปเยอะแค่ไหน เดี๋ยวพวกนายก็ต้องลืมทุกอย่างจนหมดอยู่ดี
ฮะ
<laughs> เพราะงั้นจะบอกหรือเปล่าก็ไม่ต่างกัน
อยากจะพูดอะไรกันแน่
พวกเราคนทั้งใน จะต่อสู้ในมิติที่เรียกว่าพริซึม เรื่องนี้รู้ดีกันอยู่แล้วสินะ และผู้แพ้จะต้องได้รับการ judgment แต่ว่าที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ การ judgment ออกจะพิเศษกว่าที่อื่นๆในกรณีที่พวกนายพ่ายแพ้ที่นี่ ก็จะต้องสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับท่านไอจิไปอีกครั้งยังไง
เออฮะ
ฮะ ว่าไงนะ
ถ้าชนะก็จะปลดผนึกออกได้ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องเตรียมรับชะตากรรมที่ต้องเจอด้วยรู้ไหม
จะต้องลืมไอจิไปอีกครั้งงั้นเหรอ
จะต้องย้อนกลับไปตอนที่ไอจีเพิ่งหายตัวไปงั้นเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนสิเจ้าบ้า ไม่ตลกเลยนะ พูดแบบนี้มันเหมือนกับว่าพวกเราแพ้กันหมดแล้วนะสิ
โอ้โห นี่คิดว่าชนะได้อย่างนั้นเหรอ ลองนึกดูให้ดีๆสิ ที่ผ่านมาพวกนายเคยเอาชนะควอเตอร์ไนท์กันบ้างสักคนไหม ฝีมือมันต่างชั้นกันเกินไป ที่พวกนายมันอยู่ที่นี่ได้ มันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น ถ้าฉันเอาชนะพวกนายทุกคน และทำให้ความทรงจำหายไปซะ ก็คงไม่คิดจะตามหาท่านไอจีกันอีกนะ น่าขำดีนะว่าไหม
เออ น่าขำสุดๆเลย
หืม
ถ้าชนะก็จะได้ตัวไอจิคืนมา ถ้าแพ้ก็ต้องลืมเรื่องราวของไอจิ งั้นเหรอ นายรู้บ้างไหมเราเซรา ยิ่งต้องเจออุปสรรคมากแค่ไหนพวกเราก็จะยิ่งมุ่งมั่น
ฉันเองก็เหมือนกันนั่นละ แล้วตอนนี้ไฟในหัวใจของฉันมันก็กำลังลุกโชนอยู่เลยเซรา เริ่มด้วยมาดวลกับฉันนี่
โอ้
อิชิดะ
ใครให้ฉันเป็นคนสู้เถอะนะถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้สู้ตอนนี้ตอนที่พวกเราได้ไปเจอไอจิฉันคงจะไม่กล้าสู้หน้าหมอนั่นแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าฉันแพ้ขึ้นมาจะเป็นใครก็ได้ ใครก็ได้สักคนหนึ่งช่วยไปหาไอจิแทนฉันที ฉันขอร้องละ
ทั้งหมดนะมันเสียเวลาเปล่า มาดวลกันดีกว่า ฉันจะทำให้วิญญาณนั่นแข็งเป็นน้ำแข็งเอง ถ้าพร้อมแล้ว จงมา มิเลเนียมดิซาพิซึน
เออเออเออ อี เอาแล้วนะ Stand up
Stand up แวนการ์ด
Vanguard
ไร ซามูไรสปิริต
ไรบราวเลอร์ไวคลับดราก้อน โจมตี
ไร ซิลวูดราก้อน
บราวเลอร์บิ๊กแบงสแลชดราก้อนไร
<laughs> การจัดเมนที่นี่ ออกจะพิเศษกว่าที่อื่นๆในกรณีที่พวกนายพ่ายแพ้ที่นี่ ก็จะต้องสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับท่านเอจิไปอีกครั้งยังไงล่ะ
เอาจริงๆเราก็กลัวแพ้อยู่เหมือนกันแต่ว่า เราจะไม่แพ้หรอกเราจะไม่แพ้ ใครมันจะไปยอมแพ้ เข้า skill ของ Sky House Dragon Retire Rune Shade
เรียบร้อย rear guard ในแถวหน้าหายไปหมดแล้ว
แบบนี้การโจมตีต้องได้ผลแน่ๆ
โจมตี skill ของ Bow Knuckle Drago Kid
เยี่ยมใช้ประโยชน์จากการ retire rear guard เมื่อกี้สินะ
เมื่อไม่มี rear guard อยู่ในแถวหน้าของอีกฝ่ายพลังจะเพิ่มขึ้น สามพัน
ไปเลย Big Bang Slash จงเปิดทางให้พวกเราได้ก้าวต่อไป ลุยต่อเลย Sky House
ป้องกัน
จบเทิร์นแล้ว
ดูน่าจะเกรงๆอยู่นะ
ว่าไงนะ
ฉันพอเข้าใจความรู้สึกนะถ้าตัวเองแพ้ก็จะต้องสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับท่านเอจิทั้งหมดนี่นะ
เฮ้ยเงียบไปเลย ใครบอกว่าฉันกลัว
แต่ว่า ความตึงเครียดแค่นั้น มันเทียบกันไม่ได้เลยกับการต่อสู้ที่ฉันเคยผ่านมามากมายในอดีต
ว่าไงนะ
ประเทศหนึ่งในทวีปอเมริกาใต้ มีตระกูลหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน ซึ่งคือเซราแฟมิลี่ ฉันเองก็เป็นสมาชิกของตระกูลนี้ และชื่อของเซราแฟมิลี่นี้ ทุกคนที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินอเมริกาใต้ ต้องเคยได้ยินกันหมดทุกคน เพราะมันเป็นตระกูลร่ำรวยที่ครอบครองที่ดินมากมาย แต่ว่า เงินตรามันไม่ต่างจากอสรพิษร้าย มันได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความละโมบออกไปทั่ว และแล้ว ภายในตระกูลของฉันก็เริ่มเปิดศึกชิงมรดกกัน สมัยก่อนถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ ก็จะตัดสินด้วยการดวลจนถึงชีวิต แต่ว่า ในสมัยนี้มันทำไม่ได้อีกแล้ว เรื่องเงินเงินทองทองใน family เขาจะตัดสินกันด้วย Vanguard Fight ไม่ต้องมาเอาชีวิตกันจริงๆ เป็นวิธีที่ชนชาติที่เจริญแล้วเขาทำกันยังไงล่ะ แต่ว่า ชะตาที่ผู้แพ้จะต้องได้รับคือ คำสั่งประหารภายใน family มันคือความตายในทางสังคมนั่นเอง ในการดวล Vanguard Fight ผู้ชนะจะช่วงชิงทุกอย่างของผู้แพ้ แน่นอนว่าหมายถึงทรัพย์สินทั้งหมด ชื่อเสียงทางสังคม และเกียรติยศทั้งหมดที่สั่งสมมาทั้งชีวิตเช่นเดียวกัน การต่อสู้แข่งแย่งกันเองภายในตระกูลโดยมีเดิมพันสูงขนาดนั้น มันต้องทรมาน และบีบหัวใจขนาดไหน นายน่ะ คงไม่มีวันเข้าใจละสินะ แต่ว่า ฉันก็สามารถสร้างความร่ำรวยของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จ ด้วยความสามารถในฐานะ fighter ในบรรดาคนที่ฉันสู้ด้วยมันก็มีคนที่เหมือนกับนายอยู่เหมือนกัน
ว่าไงนะ
คนที่พุ่งไปข้างหน้าด้วยพลังใจอันมุ่งมั่นและไม่หวั่นเกรงอุปสรรคใดๆมันเป็นการต่อสู้ที่เหมือนกับที่สู้อยู่กับนายตอนนี้ไม่มีผิดเลย และหลังจากจบการต่อสู้เขาคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อีกตลอดชีวิต ฉันจะทำให้นายได้พบกับชะตากรรมเดียวกัน
อ๋อ
โจรสลัดผู้ควบคุมวิญญาณร้ายที่คืนชีพขึ้นมาจากหลุมศพมากมายได้ คืนสมุทรกว้างใหญ่เป็นทั้งผู้สูงศักดิ์และผู้ถูกสาป เป็นขุนนางแห่งความมืดมิดไร้ ขุนนางโจรสลัดหนุ่มฮิโนนัว ข้อ เหล่า fighter ที่ฉันเคยสู้ด้วยพวกเขายังแข็งแกร่งกว่านายหลายขุม แต่ว่าฉันก็สามารถเอาชนะพวกเขาทุกคนแล้วมาจนถึงตรงนี้ได้ไง ทีนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหม fighter ระดับนายน่ะไม่มีวันเอาชนะฉันที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายมาแล้วได้หรอก โจมตี
ป้องกัน นายสู้กับ fighter เก่งๆมาเยอะมากสินะ แบบนี้นี่เอง ฉันอาจจะเทียบไม่ได้เลยกับ fighter พวกนั้น แต่นายรู้บ้างไหม ข้อแรก จงไม่มีวันนึกสงสัยหัวใจของตัวเองเด็ดขาด
หืม
ข้อสองเมื่อค้นพบว่าตัวเองเดินทางผิดจงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับมัน
ฮะเอ่ออิชิดะพูดเร็วๆตอนนี้เนี่ย
เล่นเอาคำพูดคนดังมาใช้เลยฮะ
ของโอเอสกิเคนชินสินะ
ข้อสาม เมื่อพบว่าหัวใจขุ่นมัวต้องเริ่มด้วยการทำใจให้สงบ เวลาสู้กับคนเก่งๆ พอทำแบบนี้แล้วจิตใจจะสงบ ยอมรับความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายเอาความอ่อนแอของตัวเองมาเป็นพลังแล้วต่อสู้ <laughs> เลออนที่เป็นคนฝึกพิเศษให้ฉันเขาบอกมาน่ะ นี่แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
นายน่ะแพ้บ่อยจริงๆนั่นแหละ
ว่าไงนะ
แต่ว่า มันก็เป็นความเข้มแข็งของนายเหมือนกันนะ
ฉันน่ะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดนั่นแหละ เพราะงั้นแล้ว เรื่องที่ว่าฉันจะแพ้หรือว่าจะชนะทำไมลองดูมันก็ไม่รู้หรอกนะ จิตวิญญาณที่ลุกโชนเอ๋ย จงมาสถิตอยู่กับกำปั้นเหล็กที่ทำลายได้ทุกสิ่งไร เราเลอร์ Big Bang Knuckle Buster ฉันมันไม่มีประสบการณ์โชกโชนเหมือนนายแต่ว่าฉัน ก็มี เป้าหมายสำคัญของฉันอยู่ นั่นคือการเอาชนะควอเตอร์ไนท์ทุกคนแล้วปลดปล่อยไอจีออกมาให้ได้ ไม่ว่านายจะแข็งแกร่งแค่ไหน ฉันก็จะขอเอาชนะนายให้ดู